ปัจจุบันครับชอบมีคนเขียนเลขท้ายในแชทต่างๆเนี่ยมันมีความหมายอย่างไรดีเสียอย่างไรจริงน่าเชื่อแค่ไหนอยากรู้ชมคลิปนี้นะครับสำหรับผมนะครับคือการเอาเลขไปต่อในห้องแชทต่างๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันไปเชื่อมโยงกับความเฮงแบบไหนได้นะเพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดแต่ละอย่างส่วนใหญ่มันต้องแบบมีวิชาเรียนศึกษาได้แต่ว่าการเอาเลขประมาณเนี้ยเลขมงคลไปต่อท้ายแชทต่างๆแล้วจะมาบอกว่าใช้แล้วจะรวยจะเฮงอะครับคือมันไม่มีมันไม่ make sense เหมือนเบอร์โทรศัพท์ที่มีการโทรแล้วมีคลื่นสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหรือว่าการทำนายที่แม่นยำเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะครับการที่คุณเอาตัวเลขไปต่อตามแชทต่างๆอ่ะมันคือความสบายใจต้องแยกกันก่อนว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับโหราศาสตร์แล้วเพราะว่าไม่มีการเรียนการศึกษานะครับแต่ถ้าเกิดถามผมเนี่ยผมมองว่าตัวผมเองก็ใช้เหมือนกันนะครับมันเป็นความสนุกความบันเทิงของเราแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมมานั่งเชื่อตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนไม่ปิดโอกาสเนาะก็อยากให้มีตำราจริงๆขึ้นมาก่อนแล้วผมคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลมากกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะใช้ไม่ได้ผิดนะต้องย้ำก่อนคือใช้ได้นะครับนะครับแล้วก็ถ้าใช้ก็ลองเลือกเลขที่เราคิดว่าถูกโฉลกครับไม่ว่าคุณจะใช้ศาสตร์ใดก็แล้วแต่นะครับส่วนถ้าเกิดคุณอยากจะมาฟังเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการเลือกเบอร์ผมมีคอร์สสอนนะครับทุกบาททุกสตางค์เป็นการกุศลคอร์สเหล่านี้ผมไม่ได้เอาเงินเข้าตัวนะครับเป็นคอร์สของคนที่ต้องการเรื่อง basic มากๆเลือกเบอร์ไม่ค่อยเป็นเลยนะครับหรือว่าซื้อยังไงนะครับซื้อแล้วเราไม่ขาดทุนแน่นอนถ้าอยากรู้นะครับทัก inbox มาเตรียมครับผมมีสอนเรื่อยๆครับ